สวัสดีค่ะ ชื่อนิสาค่ะ ตอนนี้ 64 ค่ะ ก็อาจจะมีปวดเมื่อย นอนไม่ค่อยหลับ กิจกรรมของแม่บ้านอ่ะก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านก็มีอาการปวดเมื่อย อ่อนเพลียพอดีสถานการณ์โควิดเข้ามาใช่ไหมคะ19 เราก็ต้องตัวนี้รู้ว่าสมุนไพรไทยเนี่ยก็สามารถที่จะคุ้มกันนะเราก็ความปลอดภัยของตัวเอง ก็เลยซื้อมาเพื่อ ลองทาน ก็นอนหลับสนิทนะคะ ตื่นเช้าก็ไม่มีอาการ เหนื่อยล้า ก็ทำให้เรามีความมั่นใจคิดว่าเรามั่นใจที่จะทานตัวนี้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ ประมาณ 7 วัน 10 วันนี้จะรู้เลยว่าตื่นขึ้นมาเรานอนหลับขึ้น เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่เหมือนยาปฏิชีวนะเป็นสมุนไพรเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป
คุณจิตติสังเงินวันครับ50ครับ ก็มีนะครับเรื่องโรคนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ยในวัยของเราตอนนี้นะแล้วมันก็ทำให้เราเพลียนะ เช้าเพลียก็เห็นดีนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็นอนหลับง่ายขึ้น หลับสบายขึ้น ตื่นมามันก็สดใสไม่เพลีย ดีขึ้นทุกอย่างในรอบ2 เดือนที่ผ่านมาหลับก็ง่ายขึ้น สดใสขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับทุกอย่างครับปึงปังขึ้นมั้ง
ชื่อคุณธัญรัตน์ชัยทิพย์ค่ะ อายุ 37 ปีค่ะ มีการนอนไม่หลับประจำเดือนมาไม่ปกติ แล้วก็เป็นความดันนะคะ ลองดูสักอาทิตย์หนึ่งมันก็เลยเกิดการ เปลี่ยนแปลงร่างกายของเรา โดยที่แบบดีขึ้นตามลำดับค่ะ นอนหลับลึกประจำเดือนมาปกติค่ะ มันสดชื่นดีขึ้นนะคะ